และขอเจริญพร ท่านพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ รองนายกรัฐมนตรี และรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติฝ่ายความมั่นคง เจริญพรท่านดร.ชวีรัตน์เกษตรสุนทร ผู้ช่วย รัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรม นายกฤษณพงศ์ สิริอธิบดีกรมการศาสนาและนางสาวพัชรา สุขันธี ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนนทบุรีและ ท่านสาธุชนทั้งหลาย อามาในนามของคณะสงฆ์ ซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อปัญญา นันท ภิกขุ หรือพระพรหมมังคลาจารย์ ขอต้อนรับทุกท่าน สู่วัดชลประทาน ด้วย หัวใจที่อยากจะบอกว่า วัดชลประทาน เป็นวัดที่ทุกท่าน หวังพึ่งเพราะ หลวงพ่อมีคติชัดเจนว่า ทำกิจกรรมงานศาสนานี้ต้องเรียบง่าย สองต้องประหยัด สามต้องให้เกิดประโยชน์และถูกต้องตามธรรมวินัย โดยเฉพาะการบวช ท่านกล่าวย้ำกล่าวเตือนว่าบวชเพื่อเดินตามพระพุทธเจ้า นั้นใครมาบวชที่นี้ ต้องมุ่งมั่นเพื่อจะมาฝึกฝนอบรม แต่ถ้าบวชเพื่อจะให้เกิดความยากจนอย่ามาวัดชลประทาน นั้นจึงขอต้อนรับทุกท่าน สู่ ความเป็นพุทธบริษัท อันในโอกาสนี้ ก็ขอให้ทุกท่านได้ร่วมในภารกิจบุญ ตามกำหนดการต่อไปเจริญพร